ไม่ต้องแย่งกันครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆนะครับจากพี่ๆมามอบให้นะเอ้ยบออะไรครับ ปสองปสองตามมาอีกแถวเลยก็ได้ครับ อ่ะผู้หญิงขยับหน่อยครับผู้หญิงขยับไปหน่อยเออใครทราบบ้างว่าพวกพี่มาจากที่ไหน ถูกครับเสียงปรบมือหน่อย ผมเดินเลยมาหาวงกัญชา แก๊งนี้ไม่ได้นะอันตรายครับผม ผมล้อเล่นนะครับเป็นการล้อเล่นจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ดูนะฮะซื้ออย่างเดียว กำหน้าอย่างเดียวล้อเล่นครับน้องคนนี้จากประสบการณ์แล้ว ท่าทางจะหนัก ยังยังยังไม่รู้ตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยผมว่าถูกโดนแต่ผมกลับไม่ได้แน่ ใจเย็นนะพ่อลุงรอ เรายังอยู่ด้วยกัน ชื่อ จิราวัฒน์ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ จอห์นเฮ้ยจอห์นเพื่อน จอห์นนายได้อยู่ไทยไทยทีวีได้แล้วหรือเปล่ามันเป็นเครื่องทำงานที่ดีมากจอห์น ยังไม่ใช่นะจอห์นครับตั้งแต่อย่างจอห์น ไปครับผมมา มีคนตอบขอเสียงปรบมือให้น้องจอห์นหน่อยจอห์น มา ยกมือซ้ายใครเอามือขวาลงมายังไม่ได้บอกให้เอาลงเลย อ่ะรอบนี้เอาจริงนะไม่งั้นเราจะมีกิจกรรมให้ท่าน ยกมือ ซ้าย เอาลง อะไรทำไมลงลงแบบกลัวๆลงแล้ว เอ่ออันนี้ยังไม่ตื่นนะรับเป็นกาแฟดีไหมครับยกมือซ้าย ยกต่อไปนะ ให้ยกมือซ้าย พี่บอกให้ยกมือซ้ายต้องยกมือขวาอ้าวงงแล้วตอนนี้เลยบอกให้ยกมือขวา ต้องยกมือซ้ายให้เอามือซ้ายลงต้องเอามือขวาลงเอาแล้วครับตอนนี้จะงงแม้กระทั่งวิทยากรด้วยกัน <laughs> ยกมือซ้าย เฮ้ยเฮ้ยนั่งไงได้แล้วคนนึงโอ้ยมีความสุขกว่าจะได้มาคนแรกเอามือลงก่อนคนอื่นเอามือลงก่อนเอาลงไง เอามือลงคือไม่ให้ลงไงเอางงกันหมดเลยตอนนี้งงกันหมดแล้วเอาทีละคนมาเอาเดี๋ยวปรบมือให้เพื่อนหน่อย ยังยังอันนี้แค่เหยื่ออันนี้แค่เหยื่อ อันนี้เหยื่อเฉยๆอ่าเชิญเชิญยืน เอาง่ายๆถ้าให้ยกมือซ้ายคือยกมือขวาเออเมื่อกี้ถูกแล้วพี่อย่าผิดเอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบ่ายแล้วเพิ่งตื่นปกตินอนนะชั่วโมงนี้ ยกมือซ้าย ใครยกมือซ้ายบ้างเนี่ยใครยกมือซ้ายบ้างยกสุดๆนะยกสุดๆนะ เอามือซ้ายลง อ้าว ได้แล้วเอามือซ้ายลงก็คือเอามือขวามันลงอยู่แล้วอ้าวทีนี้งงหมดทั้งห้องเลยครับผม กิจกรรมอะไรวะเนี่ยวอจูจูตัวเองเอาไปด้วยกันครับผม เราจะพาท่านไป ท่านอยากไปไหนเราจะพาท่านไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยังไง เอา มา ได้สาวๆอีกสักคน อ่า มาเลยครบพอดีอ้าวโอเคเอามือลง เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนี้เขาเรียกรถยางบวมเรามีพรีเซนเตอร์ประจำสาขาของเราพรีเซนเตอร์ไปไหน สามสี่
รถยางลมทำไมไม่หยอดน้ำมันทำไมไม่หยอด รถยางลมทำไมไม่ รถยางลมทำไมไม่หยอดน้ำมันทำไมไม่หยอดน้ำมันทำไมมันเยอะเยอะเยอะ
พอแล้วพอแล้วเอวจะไม่ดี อายุก็เยอะแล้วนะ รอบเดียวเราจะดำเนินกิจกรรมต่อไปเราจะเดินนะ อ่า ขยับไปครับขยับไปนะขยับไปครับโอ้หน้าใส โดยเฉพาะพอรูปหล่อนี่ รถยางบวมท่าเดียวหันซ้าย มือซ้ายเราอยู่ประมาณว่าเราจะเพ้อแล้วเข่าเล็กน้อย อ่าทีเดียวรอบเดียวได้ย่อเข่าย่อเข่าย่อเข่าอันหน้าใช้ได้สามสี่ รถยางบวมทำไมไม่ยอดน้ำมันทำไมไม่ยอดน้ำมัน ไปเยอะด้วยเยอะด้วยเออรถยางบวมทำไมไม่ยอดน้ำมันทำไมไม่ยอดน้ำมันให้มันเยอะ เฮ้ยจังหวะนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาดิ เฮ้ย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  โอเค อ่าใกล้เวลาจะแต่งแล้วโอ้โหเก่งมาก เอาเดี๋ยวผมให้ ยางผมท่านเตรียม เตรียมอ่าเอาละใส่ไปเต็มที่เลยเชื่อแล้วเลยไม่มีใครรู้หรอกมาสามสี่ รถยางบวมเออไป ไป เออเออเออเชื่อ เออเออเออ เออ เอา go go เดี๋ยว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 นี่อันนี้ยางของแท้นี่ยางของแท้ นี่พวกแบบฉบับของแท้ original ไม่มีที่ไหนสามสี่ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประมาณพวกมีน้ำ เอาแล้วครับ โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์หน่อย รอบเดียว เอายางแค่เอายาง
มันต้องโลกขนาดนั้นเลย แสดงว่าเป็นจริง ยังไม่หมดแสดงว่าตีได้ทุกแนวจริงหรือเปล่า นี่ตรงนี้บอก โอ้ โตโกเข้า โตโกเข้าเข้าออกออก ตัวตัวละครมันเยอะไง เอาได้เหรอ เพลงนี้ได้ไหม
เพลงไหน
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่จะพาไปกินตับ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 เฮ้ย ไอ้อย่างเดียวเอาไม่ได้น่าเกลียดมากเลย
ตับไม่ต้องตีกันแทงกัน
ไอ้นี่ได้ไหม แปดคนแปดคนแปดคน แปดคนเอาพี่เอาเอาเอาแปดคนแล้วนั่งลงแปดคนแล้วนั่งลงเอาแปดคนแล้วนั่งลง แปดคนแล้วนั่งลง แปดคนนั่งลง โอ้โห สุดยอด นับสองนับสามนับสาม
ตอนนี้นี่ถอยนี่
เขาบอกว่า รอบนี้เขาบอกว่ามือ ใครอยู่ข้างบนสุดเป็นคนที่ช้าอีกอาจจะมา เพราะฉะนั้นคนบนสุดยืนขึ้นครับ แก้กันหรือเปล่าโชคดีไม่ได้เห็นเลยไม่รู้
กันแล้วบอกให้รีบกลับมาขึ้นบ้านไปก่อน
นับหนึ่งยกมือยกมือขึ้นนับสองนับสองนับสาม ฟังให้ดีฟังให้ดี มือใครที่ไม่ได้สั่งห้ามขยับไปไหนเด็ดขาด
ฟังให้ดีฟังให้ดี
มือใครอยู่ล่างสุดชักออกแล้วนั่งเฉย
ชักออกแล้วนั่งเฉย
มือใครอยู่บนสุดชักออกแล้วนั่งเฉย มือใครอยู่บนสุดชักออกแล้วนั่งเฉย มือใครอยู่ คนที่สองนับจากบนลงล่างชักออกแล้วนั่งเฉย มือใครอยู่มือใครอยู่ล่างสุดชักออกแล้วยืนขึ้นครับ โอ้ยลำโพงแกจะพังแล้ว ลำโพงแกจะหลุดแล้ว เอาตบมือพี่เขาหน่อยครับเออสุดยอดสุดยอด
ใจไปก็เท่านั้น ถ้ามีน้ำตาก็ให้หันหลังไปอย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ ยอมเป็นวัวเป็ เป็นควาย ให้เธอใช้มาเท่าไร ยอมเป็นทาสรับใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉัน น้ำตาสองมันไหลออกจากใจ ไหลลงมา อาบทุ่มหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร ทำไมต้องยอมให้เธอ เมื่อน้ำตาในซองมันไหลออกหมดใจ เหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณ ต้องทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการกินน้ำใต้ศอก อยากสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สองสร้างเรี่ยวแรงให้ชาวประชา สามตั้งสัจจาวาอัตตายึดกับพระศาสนาพุทธของเรา สี่ให้รับรู้ประวัติศาสตร์ประเทศชาติเสียดินแดนทั้งสี่ครั้ง คนไทย ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ใครร้องได้ร้องเลย ไกลแค่ไหนจน อีกไกลทำให้เธอ ได้โปรด บอกให้ฉันได้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย